สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สมาชิกพวกเราจะมานำเสนอเรื่องปริมาณเมฆในท้องฟ้าสมาชิกมี
ผมเด็กชายพิทักษ์แสงสุวรรณม.1/12 เลขที่6
ผมชื่อเด็กชายวศินประกอบบุญม.1/12 เลขที่11
ดิฉันเด็กหญิงพลพัฒน์ชูชื่นเลขที่ 24ม.1/12 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิรดาเสียงใสม.1/12 เลขที่27ค่ะ
นี่มันแกล้งเราไหม
ฝั่งนี้มีเมฆประมาณ 5% ค่ะ มีเมฆประมาณ 10% มีเมฆประมาณ 25% มีเมฆประมาณ 30% จากปริมาณเมฆจะได้ผลว่าเป็น 17.5 เนื่องจากมีเมฆ 50 25 30 และเอามาหาร 4 กันจะได้เป็น 11.5 ซึ่งเมื่อเอาไปดูแล้วจะได้เป็นมีเมฆบางส่วนค่ะ
ซ้ำ
จากทิศนี้เป็นเมฆเซอร์รัส จากทิศนี้เป็นเมฆเซอร์รัส
ซ้ำ
จากทิศนี้เป็นเมฆคิวมูลัส จากทิศนี้เป็นเมฆเซอร์โลสตาตัส การนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ